ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ครับแต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมด10ชุดด้วยกัน แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่1ครับ จะขอเรียนเชิญคุณรัตนมณี มุ่งจงกลางข้าราชการบำนาญและคุณดวงจันทร์ วิชาผงข้าราชการบำนาญสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานชาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่2นะครับ ขอเรียนเชิญ พันตำรวจเอกพงศิริผลเยี่ยม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเข้าใหญ่ จังหวัดมหาสารคาม และ คุณสุริยาคำจูมจังข้าราชการบำนาญสองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระมหาอดุลวิจิตโต เลขานุการท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญคุณเกษรเปรริน ข้าราชการบำนาญและคุณกาญจนา เปริน ผู้ช่วยผู้จัดการธกส.สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ พระสมุจิรศักดิ์สุวรรณรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 4 ครับ ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.ปราณีม่วงนวล รองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยฝ่ายวิจัย ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระประทีปธรรมปทีโปได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 5 ครับ ขอเรียนเชิญดร.ทิคำพร พันลึกเดช รองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยฝ่ายบริการวิชาการ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมนึกอาภากโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 6 ครับ ขอเรียนเชิญดร.ภาวัฒน์ รุจาฉัน หัวหน้าสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระทองเตชะปุญโญได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 7 ครับ ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.วีรพันธ์ด้วงทองสุข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัย มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระดอกดินวชิรมโนได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 8 ครับ ขอเรียนเชิญดร.ภานุวัฒน์แต่ระกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระอภิชาติอภิชาโต ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 9 ครับ ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยอด เสมอมิตร คณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีรับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร คุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร ชื่อเดิมคือ นางมนเทียน เปรดิน เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2508 บิดาก็คือพันตำรวจตรี แท่นสถิต เปรดิน อดีตสารวัตรสถานีตำรวจภูธร บึงโขงหลง ถึงแก่กรรมแล้ว มารดาชื่อนางบุญทัน เปรริน ถึงแก่กรรมแล้ว มีพี่ชายหนึ่งคนก็คือนายธรรมสถิต เปรริน ได้ถึงแก่กรรมแล้ว ได้สมรสกับรองศาสตราจารย์ดร.ราเชน นพณัฐวงศกร รักษาการคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ทางด้านการศึกษา ได้เรียนจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนสุนทรวิจิตร จังหวัดนครพนม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนปิยมหาชาราลัย จังหวัดนครพนม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.4 และม.5 รุ่นสุดท้าย จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เรียนจบระดับปริญญาตรี สสบ ภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาตรี สสบ ประถมศึกษา จาก มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาโท กสม เทคโนโลยีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม การรับราชการ วันที่ 30 ธันวาคม 2538 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคำนกกก สปท.นครพนม อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนแดง จังหวัดนครพนม 1 เมษายน 2547 อาจารย์สองโรงเรียนบ้านดอนแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันที่ 30 กรกฎาคม 2552 ครูชำนาญการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันที่ 1 ตุลาคม 2553 ปฏิบัติงานในหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ตั้งแต่ 17 สิงหาคม 2553 ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ครูชำนาญการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วัน 4 พฤษภาคม 2561 ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม 1 พฤศจิกายน 2567 ได้ลาออกจากราชการครูเนื่องจากป่วยด้วยโรครุมเร้าหลายโรคด้วยกัน จึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการสอนได้ตามปกติ อุปนิสัยของผู้วายชนนั้น ท่านเป็นคนที่มีอารมณ์ขันคุยสนุกรักเพื่อน เป็นคนที่ซื่อตรง จึงเป็นที่รักของเพื่อนๆหมั่นทำบุญสุนทานอยู่เป็นประจำ การเจ็บป่วยด้วยหลายโรค เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคไตเรื้อรัง ระยะสุดท้าย ต้องฟอกไตสัปดาห์ละ 3 ครั้ง รักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพนม โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ขอนแก่น โรงพยาบาลศิริราช ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก และก่อนเสียชีวิต ผู้วายชนได้ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลบุญญาเวช ในขณะฟอกไตความดันตกชีพจรเต้นช้าลง หมอจึงทำการปั๊มหัวใจและสุดท้ายได้จากครอบครัวไป เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ในช่วงเวลา 16:05 น.รวมอายุได้ 59 ปี การจากไปของคุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกรในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังญาติพี่น้องทุกคน ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า คุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลายที่คุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกรท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณครูนั้นให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ด้วยดวงใจร้อยดวงใจให้ประจักษ์ รักแสนรักคิดถึงอยู่มิรู้หาย และซาบซึ้งน้ำจิตมิรู้คลาย คิดคราใดเห็นดวงหน้าน้ำตาพลาว เธอจากไปไกลลับไม่กลับแล้ว เธอนั้นคือดวงแก้วนพเก้า แสงจันทราจงนำเธอสู่ดวงดาว บุญเพลิดเพลานำสวรรค์สู่ชั้นพรหม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของคุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกรเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.พล พุทธานุกร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัยเอเชียคเนย์ ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้น ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน และเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วย และขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ชีวิตคนเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณ ในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาในการประชุมเพลิงศพของคุณครูวรัสยา นพณัฐวงศกร หากแม้ว่าทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง นะครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อย และคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใด ที่จะให้ทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับ อย่าได้เกรงใจ วันนี้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าที่ที่ว่านั้นก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน และอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของผู้วายชนเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะ ญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขัดในพิธีนี้นะครับ ได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้อีกครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่ง ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ